มันไม่ได้สัตว์
ดึงออกมา
จำแบบเพื่อน
อ่าเวฟร้อยสี่เวฟร้อยยี่สิบไอ เวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับ ปีปีไหนนี่สองพันอะไร ยี่สิบสี่หรือเปล่า ยี่สิบสามนี่
อืมอย่าขยับ
ปีสองพันยี่สิบสามนะครับเจ้าตัวมา remap เพิ่มนะครับให้มัน smooth ให้มันขับสบายกว่าเดิม อีกคันหนึ่งก็จะตามมานะเนาะ มัวไปอะไรขุดมัน เพื่อขุดมันเพื่อหางบมาเนาะ
ทำงานเพื่อแต่งรถ
ครับถูกต้องแล้ว รถสวยขับสบาย อ่านะครับวันนี้จัดที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าร้อย อ่า อ่าทดสอบนะครับ พอดีเจ้าของบอกว่าเอาหอบด้วยเราลองสตาร์ทฟังเสียง ลองเร่งดูรอบมันหน่อยสิเป็นไง เอาให้เจ้าของขับดูก่อน เอาลองดู ขับ เจ้าของนั่นเลยครับ
มาขับเลย นี่นี่นี่
อ๋อรู้เรื่องไหมแค่นี้
รู้เรื่องครับ
ได้ไหม
ไวกว่าเดิมเยอะเลยครับ
นี่ อ๋อโอเค ขึ้นมาประกอบ
เอา